ไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งในช่วง สองสามวันที่ผ่านมาค่ะ ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะ ได้มีการตรวจสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำตามอุโมงค์ทางลอด และเส้นทางจราจรป้องกันน้ำท่วมขังตามถนน หลังฝนตกอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายทศพลเผื่อนอุดม รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่บริเวณอุโมงค์ทางลอดแยกหนองประทีปและถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ก่อนถึงแยกทางเข้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบระบายน้ำและการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน มีฝนตกหนักหลายวันทำให้ประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนน มีความกังวลว่าจะมีน้ำท่วมขัง หรือรอการระบาย เมื่อเกิดฝนตกหนัก จึงอาจจะส่งผลกระทบต่อการจราจรบนถนนในเขตเมือง โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ พร้อมปรับปรุงการขุดลอกท่อระบายน้ำบริเวณดังกล่าวเพื่อให้น้ำระบายได้ดีขึ้น
ทั้งนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทเทศบาลตลอดจนองค์การบริหารส่วนตำบลดำเนินการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้สะดวกขณะที่ระบบรวบรวมน้ำและเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติก็ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้สมบูรณ์ทุกตัวและต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยค่ะให้ร่วมกันดูแลความสะอาดอย่าทิ้งขยะหรือเศษพลาสติกลงตามพื้นถนนเพราะว่าจะทำให้ขยะเหล่านี้ไปกีดขวางทางน้ำส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายแบบที่ผ่านมาได้นะคะ เรื่องของปัญหาน้ำท่วมขังก็จริงๆแล้วเหมือนจะเล็กแต่ว่าเป็นปัญหาที่เรียกว่าเป็นลูกโซ่มากกว่าเมื่อน้ำท่วมขังเอ่อก็จะมีเรื่อง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ